กาของดิฉันนะ อยู่ที่เวลา 9 นาฬิกาตรงเพราะฉะนั้นขออนุญาตในที่ประชุม ที่จะขออนุญาตเข้าสู่ในช่วงของการดำเนินกิจกรรมในวันนี้นะคะ ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในนามโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ขอต้อนรับคณะ วิทยากรจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะคุณครู จากโรงเรียน ในเขตจังหวัดขอนแก่น นะสวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคน ทั้งจาก สาวัตถีวิทยาสรรจากหนองสองห้องวิทยาและลูกๆขอนแก่นวิทยายน วันนี้ลูกๆขอนแก่นวิทยายนเราเป็นเจ้าบ้าน เราจะทำหน้าที่ความเป็นเจ้าบ้านด้วยการต้อนรับเพื่อนๆจากโรงเรียนต่างๆนะด้วยการสื่อสารอย่างเป็นกัลยาณมิตรนะลูก ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองอดุลเดชฐานะ ท่านรองผู้อำนวยการ กลุ่มงานวิชาการ นะ ที่วันนี้นะคะท่านจะได้มากล่าวต้อนรับ คณะวิทยากร กล่าวต้อนรับคณะครู นะแล้วกล่าวต้อนรับลูกๆจากโรงเรียนต่างๆ ให้ลูกๆที่กำลังเดินทางมาบริหารจัดการตัวเองในภายในเวลา 2 นาทีค่ะ มาถึงแล้วนั่งเลยนะคะลูก ที่ประชุมพร้อมแล้วนะคะโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการอดุลเดชฐานะ รองผู้อำนวยการกลุ่มงานกิจการขออภัยค่ะกลุ่มวิชาการนะคะได้กล่าวต้อนรับท่านผู้มีเกียรติค่ะเรียนเชิญท่านบนเวทีนะคะ ขอเสียงปรบมือท่านรองอดุลเดชฐานะค่ะ
กราบเรียนท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดารณีหอมดี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารและยุทธศาสตร์ สำนักบริหารและพัฒนาวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยความเคารพ และท่านศึกษาธิเทศสวมเขต25นะครับและคณะคุณครูขอนแก่นวิทยาทุกท่าน นะครับ แล้วก็สวัสดีทุกนักเรียนทุกคน ทั้งจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน และจากโรงเรียนรอบนอกที่เข้ามาตามโควต้าของมหาลัยว่า วันนี้ ขอนแก่นวิทยายนเข้ามาในห้องประชุมแห่งนี้ ให้จำนวน200 คน ที่นั่งที่เหลือ โรงให้โรงละ10โรงเรียนละ10 คนเขามานั่งรับฟัง การแนะแนว การแนะนำในการทำ portfolio ในการยื่น เพื่อขอเข้าศึกษาต่อ ในระดับอุดมศึกษาโดยพระมหาวิทยาลัยขอนแก่น อย่างถูกวิธี แล้วก็ อย่างถูกต้องและทำยังไงจะได้คะแนนมากประมาณนั้น วันนี้ พวกเราที่มาอยู่ที่หอประชุมแห่งนี้ ทำไมไม่จัดเก้าอี้พวกเรานั่ง เพราะปกติแล้วในห้องนี้จะบรรจุได้ประมาณสัก500 กว่าหรือ600 คน เราคิดว่าอย่างนั้น เราก็เลยจะต้องเอาเก้าอี้ออก เพื่อให้พวกเรานั่งให้ได้มากที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้นักเรียนทุกคนได้ใส่แมส ใส่หน้ากากอนามัย นะครับเพื่อป้องกัน การแพร่กระจายเชื้อจากตนเองหรือจากผู้อื่นมาสู่ตัวเรา นะครับ ในวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยน นะครับได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นให้มาเป็นสถานที่ในการ จัดประชุมนักเรียนชั้นม.6 ของจังหวัดขอนแก่น นะครับ ที่ใส่เสื้อที่ไม่ใช่สีฟ้าหรือว่าเสื้อตราขอนแก่นวิทย์แสดงว่ามาจากโรงเรียนอื่นนะครับ เจ้าภาพขอนแก่นวิทยาต้องเป็นผู้แนะนำว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน นะครับแล้วก็ จะใช้บริการกันยังไงแต่วันนี้ทางขอนแก่นวิทยานะครับอาจจะพื้นที่คับแคบ ในการจอดรถ นะฮะเฉพาะครูเราก็บุคลากรที่นี่ก็300 กว่าชีวิต ให้เอารถมาได้ประมาณสัก200 กว่า นะครับ ถ้าคนไหนมาสายจะไม่มีที่จอดรถ เพราะพื้นที่เราแค่21 ไร่ นะครับส่วนโรงเรียนอื่นที่มานะครับเห็นนั่งรถตู้มาเยอะ อาจจะไม่ค่อยมีในรถที่จอดรถตู้เท่าไหร่นักนะครับรถตู้มาส่งแล้วก็เดี๋ยวมารับข้างนอกที่เมื่อเสร็จงาน นะครับวันนี้ก็ขอบคุณ คุณครูชั้นม.6 นะครับทุกท่าน ที่มาดูแลลูกๆนะครับแล้วขอบคุณคุณครูจากหลายๆโรงเรียน ที่นำนักเรียนเข้ามารับฟังการแนะนำจากทางมหาลัยในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาต เหลือเรียนสว25ครับ ดรโก ผมชื่อเรียกแต่ชื่อเล่นหรือจำเป็นดรโกนะครับน้องนุ่งนะฮะต่อไปดรนิวัฒน์ต่อดีครับ หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการท่านผู้ช่วยนงรัก เจ้าพานิชครับใส่ชุดสีกากีตัวเล็กครับสวย และท่าน หัวหน้ากลุ่มสาระทุกกลุ่มนะครับท่านหัวหน้ากลุ่มภาษาไทยครับเฉลิมชัยนะครับพี่เฉลิมชัยพันธุรักษ์ หัวหน้างานแนะแนวครับท่านจันทร์อิงออนมีเข่งกับวันนี้เกิดขึ้นได้รับความอนุเคราะห์จากหัวหน้างานแนะแนว นะครับ หัวหน้ากลุ่มอำนวยการท่านอาจารย์พาสุขข้างหลังครับข้างหลังครูแนะแนวม.6 ครับ ด้านหลังนะครับ ให้อีกครับ ต้องขออภัยอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็ ในวันนี้ก็ขอให้ลูกๆได้ ถึงการแนะนำในการทำ portfolio ในวันนี้นะครับอาจจะ ไม่ถือว่าสายจนเกินไปมีนักเรียนบางม.6 คนทักมากับรองว่าทำไมมาช้าจังเดี๋ยวอาจารย์ดารณีจะมาเล่าสู่ฟังนะครับวันนี้เราจะได้ เรื่องแนะนำดีๆสำหรับทำยังไง เราจะไม่ต้องใช้กำลังมากต้องส่ง portfolio แล้วไม่เข้าเรียนเลยไม่ต้องสอบคัดเลือก จะทำยังไงนะครับนั่นคือส่วนที่ พวกเราจะรับส่วนนี้นะครับแต่วันนี้ เป็นโอกาสเฉพาะม.6 เท่านั้นเดี๋ยวต่อไปจะเปิดให้ตั้งแต่ม.4 เป็นการเก็บผลงานในชั้นม.4 เป็นต้นไป นะครับก็ขอขอบคุณท่านมาเลยเหมือนกันขอบคุณท่านดร.ดารณีนะครับไม่ใช่ใครถึงใจเลย <laughs> เป็นน้องสาวท่านประเสริฐของดีท่าน สันติการภาคนะครับ หากนักเรียนคนใด นะครับที่มาต่างถิ่นที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพก็ให้บอกนะครับเจ้าภาพได้นะคุณครูที่นำมานะครับส่วนห้องน้ำขอแนะนำตรงนี้เลยห้องน้ำนักเรียนหญิงด้านนี้นะออกไปประตูนี้ออกด้านนู้นเลยนะครับ ออกประตูด้านหลังด้านหน้า ซ้ายนักเรียนชายอยู่ด้านหลังนะครับชายด้านหลังเดินอ้อมนิดนึงนะครับเผื่อผู้ที่มาใช้บริการเรา จะมี การไลฟ์สด ผ่าน conference ไปที่ห้องโสตทัศนศึกษาอีกกลุ่มหนึ่งเป็นนักเรียนขอนแก่นนักเรียนขอนแก่น นักเรียนม.6 มีทั้งหมด700กว่าคนนะครับ เราได้รับโควต้าเข้าตรงนี้แค่200นะครับเราก็เลยอยากให้เด็กม.6 ขอนแก่นที่กลุ่มหนึ่งเข้าไปที่ห้องโสตทัศนศึกษานะครับ และอีกห้องหนึ่งเป็นห้องที่อาคาร8ห้องประชุมเล็ก821 812นะครับจะมีไลฟ์สดไปที่นั่น จะได้รับชม ภาพตัวเป็นๆที่นี่ถ่ายทอดสด นะไป ที่ว่าทั่วโลกนะอาจารย์ทั่วโลกนะครับเขาจะเปิดให้พวกเราได้ดูหรือพวกเราสามารถเปิดดูได้ในมือถือได้นะครับเดี๋ยวทางอาจารย์ก็จะบอกว่าเปิดที่ยังไงนะครับวันนี้ก็ขอให้พวกเราได้ รับความรู้ดีๆจากท่านอาจารย์และขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งขอบคุณทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นอีกครั้งหนึ่ง ขอขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านรองอดุลเดชฐานะนะคะ ค่ะขออนุญาตที่จะแนะนำเพิ่มเติมท่านรองอดุลเดชท่านพลาดไม่ได้นำดิฉันเลยค่ะครูขอแนะนำตัวเองนะลูกคุณครูศิริรัตน์นิสัยพันธ์นะคะหัวหน้าระดับชั้นม.6 และคุณครูผู้สอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นม.6 ค่ะสวัสดี ไม่เป็นไรค่ะดิฉันนะ ไม่อยู่ในมือดิฉัน อย่างนอกจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดที่นักเรียนได้รู้จักแล้ว นะครูก็จะขอแนะนำนักเรียนจากโรงเรียนที่มาร่วมกิจกรรมรับฟังในวันนี้นะคะประกอบด้วยทั้งหมด 20 โรงเรียนด้วยกันค่ะ ค่ะโรงเรียนแรกโรงเรียนกุดขอนแก่นค่ะขอไหนมือนักเรียนกุดขอนแก่นอยู่ตรงไหนลูก มาถึงหรือยัง มีลิสต์รายชื่อส่งมาแต่นักเรียนกำลังเดินทางมายังไม่ถึง โคกศรีวิทยาสรรค์อีกหนึ่งรอบค่ะลูกขอเสียงปรบมือต้อนรับเพื่อนๆจากโคกศรีวิทยาสรรค์ค่ะ แก่นนครวิทยาลัย2มาหรือยังคะ ขอมือหน่อย มีอยู่นะคะปรึกษาพัฒนาการขอนแก่นค่ะ มาหรือยังคะ จากท่าพระนะคะกำลังเดินทางมาช่วงนั้นเป็นคอขวดรถอาจจะติดเนาะหนองเรือค่ะ นักเรียนจากโรงเรียนหนองเรือมาแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับเพื่อนๆจากหนองเรือด้วยนะคะ โรงเรียนนี้นามสกุลครูไม่มั่นใจก็เลยไม่เอ่ยนะคะหนองสองห้องวิทยาอีกครั้งหนึ่งค่ะลูก จากหนองนาคำวิทยาคมมาหรือยังคะ หนองนาคำมาจากภูเวียง ใครมาแล้วเอ่ยนามก็กรุณายกมือด้วยแสดงตัวตนด้วยนะคะสาวัตถีวิทยาสรรค์ค่ะมาอย่างคะลูกปรบมือต้อนรับเพื่อนอีกหนึ่งครั้ง จากศรีเสมาวิทยาเสริมมาหรือยังคะ บางคนขอนแก่นวิทยายนไม่เคยได้ยินชื่อโรงเรียนเหล่านี้รู้แต่ตัวเอง นะเพื่อนรอบนอกเราก็จะได้รู้จักจากศรีกนวลวิทยาคมมาหรือยังคะ จากอำเภอกระนวน เอามาแล้วเสียงปรบมือต้อนรับเพื่อนจากอำเภอกระนวลด้วย ไอ้ยกมือนี้ยกเรียกเพื่อนหรือว่ายกแสดงตัวตน จากภูเวียงวิทยาคมค่ะ อันนี้มาจากภูเวียงนะคะจากพลค่ะเป็นโรงเรียนที่มีชื่อสั้นที่สุดเลยพลไม่มีนามสกุลมาหรือยังคะพล ปรบมือเพื่อนด้วยจากพลอยู่กลุ่มทางหลังนะคะจากฝางพิยยนต์ค่ะ ฝางพิยยนต์ยกมือแล้วปรบมือให้เพื่อนด้วย จากป่าหวายพิยยนต์ค่ะ หลังสุดนะคะปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะลูก บัวใหญ่พิทยาคมค่ะ มาแล้วนะปรบมือต้อนรับเพื่อนจากบัวใหญ่วิทยาคม ซัมสูงพิทยาคมค่ะ ปรบมือเพื่อนต้อนรับเพื่อนจากซัมสูงชุมแพศึกษาค่ะ โอ้อยู่นี้นะไกลสุดนะคะปรบมือต้อนรับชุมแพศึกษาค่ะคำแคน วิทยาคม คำแคนไหมยังคะ และขอนแก่นวิทยายนค่ะขอเสียง ยกมือหน่อย นะต้อนรับทั้งนะแค่เพื่อนจากต่างโรงเรียนและต้อนรับตัวเอง นะต้องขออภัยนะดิฉัน ลืมแนะนำท่านวิทยาท่านแขกผู้มีเกียรติจากศึกษานิเทศจากสพม 25 ซึ่งเป็นต้นสังกัดของโรงเรียนในมัธยมของเราที่ท่านดูแลนะนักเรียนของเรานะแม้ว่าท่านไม่ได้ สอนเราโดยตรงแต่ท่านก็มีบทบาทในการส่งเสริมในเรื่องของการจัดการศึกษานะคะ ในโอกาสนี้ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะท่าน มีความประสงค์อยากจะมอบของที่ระลึกให้กับทางโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดารณีหอมดี รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนและกลยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ขออภัยค่ะสำนักบริหารและพัฒนาวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะได้มอบของที่ระลึกให้กับทางโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนค่ะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองเดชฐานะเป็นตัวแทนรับมอบค่ะ และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ทางผู้คณะผู้บริหารนะคะครูจากขอนแก่นวิทยายนและคุณครูแนะแนวและทีมงานทางขอนแก่นวิทยายนนะรวมทั้งท่านศึกษานิเทศได้ถ่ายภาพร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะ เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญคุณครูแนะแนวที่แนะนำนักเรียนมาด้วยนะคะด้านหน้าเลยค่ะ หันหน้าไปทางไหนคะ ขอให้ท่านหันหลังให้นักเรียนเพราะว่าจะได้บันทึกจากข้างบนนักเรียนก็จะได้ภาพไปด้วยนะคะ ค่ะ เรียนเชิญคณะคุณครูจากขอนแก่นวิทยายนด้วยนะคะ แถวหนึ่งอาจจะไม่พอ พอไหมคะ
นะครับกล้องนี้นะครับ1 2 3อีกภาพนะครับ
ค่ะธรรมชาติของการปฏิบัติหน้าที่นะเราก็ต้องมีการบันทึกภาพเป็นหลักฐาน แม้ลูกๆมาวันนี้ลูกๆก็สามารถบันทึกภาพได้นะลูกไปประกอบพอร์ตได้ว่าเรามีความรู้ในเรื่องของการทำพอร์ตอย่างเป็นระบบ ก่อนจะเข้าสู่ในเรื่องของการรับความรู้ นักเรียนคะ ทบทวน ขอทบทวนปฏิทินการสอบ ทราบว่าเดือนมีนาคมเป็นเดือนแห่งการ สอบ เป็นเดือนแห่งอนาคตของลูกๆชาวม.6 ทุกคน สนามแรกคืออะไรนะลูก แกดแพดวันที่เท่าไหร่คะลูก 20 ถึง 23 มีนาคม 2564 ใช่ไม่ใช่ สนามที่2คืออะไรคะลูก โอเน็ต 27 ถึง 28 มีนาคม 2564 ใช่ไหมคะ สนามต่อไปสนามที่3คืออะไรลูก 9 วิชาสามัญคือวันที่ 3 ถึง 4 เมษายน 2564 และ สนามสุดท้าย ไม่แน่อาจจะบางคนอาจจะต้องใช้ตั้ง 4 สนาม สนามสุดท้ายคืออะไรทราบไหม วิชาเฉพาะแต่ละสถาบัน 6 ถึง 10 เมษายน 2564 แปลว่าห่วงของมีนาและเมษานั้นคือห่วงอนาคตของลูกๆม.6 ลูกๆพร้อมยังคะลูกพร้อมจะรับความรู้ไหมคะ พร้อมขอเสียงหน่อยประมือ3 4ผมรัวๆที่ลูก นี่คือแสดงความพร้อมของตัวเองนะคะ นะ ครูจะขออนุญาตที่จะเข้าสู่ในช่วงสำคัญ คือเป็นช่วงของการบรรยายความรู้ ในวันนี้นะคะ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดารณีหอมนะคะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญขึ้นบนเวทีค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะลูก ดิฉันจะขอ ยกเวทีนี้ให้กับท่านนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ โอ้ ตื่นเต้นจังเลยค่ะนักเรียนเยอะคุณครูก็เยอะด้วย ก่อนอื่นเลยขอกล่าวสวัสดีนะคะก็สำหรับคนที่ กำลังทยอยมาก็ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอนแก่นก็เป็นจังหวัดบ้านเกิดก็เลยค่อนข้างที่จะดีใจในเรื่องของการออกมาในเรื่องการแนะแนวแล้วก็บรรยายนะคะ ซึ่ง ก็ต้องขอโทษด้วยที่ออกมาค่อนข้างจะเลทเนาะเพราะว่าก็ตั้งแต่ เริ่มในเรื่องของกระบวนการแนะแนวน่ะทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ทำการแนะแนวออกไปตามทุกๆจังหวัดนะคะ22 โรงเรียนนะคะแล้วก็ พอกำหนดช่วงเวลา พอติดต่อมาทางจังหวัดขอนแก่นเองทั้งแก่นนครเอยสาธิตเอยแล้วก็ขอนแก่นวิทย์เอยปรากฏว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่น้องๆสอบใช่ไหมคะ ก็เลย เว้นช่วงไปพอเปิดเทอมมาก็เลยบอกเราก็เลยรีบมาหาอีกรอบนึงดีกว่า ทั้งนี้เนี่ยกิจกรรมต่างๆอาจจะ อะไรก็ตามที่มันเขาเรียกอะไรมันดำเนินการผ่านไปแล้วยกตัวอย่างเช่น ไหนขอดูมือหน่อยได้ไหม มีใครสมัคร ประเมินสมรรถนะบ้างเอ่ย ยก โอ้ ยินดีด้วย เริ่มต้นแค่สมัครเราก็ได้เป็นการเปิดโอกาสกับตัวเองแล้วเพราะว่าถ้าเราไม่สมัคร เรามีโอกาสติดไหม สมัครสอบโอกาสติดไม่ติดมันก็มีเนาะแต่ถ้าเราไม่สมัครนั่นคือเราตัดสิทธิ์ตัวเราเองถูกไหมคะ เช่นกันวันนี้นะคะที่อยากจะเน้นเพราะว่าเราจะมีในส่วนของรอบพอร์ตเดี๋ยวสักครู่นะคะ
คุณปิยวัฒน์คะเดี๋ยวโทรกลับนะคะแป๊บนึง
วันนี้ที่อยากจะเน้นคือในส่วนของรอบพอร์ตนะคะซึ่งเราจะยื่นพอร์ตวันไหนเอ่ย9ฮะ9ถึง18ใช่ไหมคะวันนี้เท่าไหร่8พรุ่งนี้นะคะคือเป็นเรื่องเปิดในเรื่องของการยื่นขอเท้าความนิดนึงก็แล้วกันว่าหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมต้องได้ขยับวันใช่ไหมคะเพราะตอนแรกพอร์ตเราเขียนเป็นวันที่1ถึง15เนาะที่ต้องได้ขยับเพราะว่ามันก็มีเหตุและผลคือเริ่มต้นเลยก่อนหน้ายื่นพอร์ตมันจะเป็นในเรื่องของการยื่นการสมัครสอบรอบ2ใช่ไหมของรอบโควต้าแล้วเนาะเรียกเป็นรอบโควต้าแล้วกัน ซึ่งเนื่องด้วยนะคะคือปีที่ผ่านมาปีที่แล้วน่ะเป็นปีแรกที่มข.ขยับคือเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงเพราะเราเล็งเห็นว่าในส่วนของการสอบ เนี่ยเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นโอเน็ต GAT PAT แล้วก็9วิชาเรารู้สึกว่าในลักษณะของสไตล์การสอบอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ การคัดเลือกนักเรียนเข้าสู่ รั้ว อุดมศึกษาเท่าไหร่นะเพราะสอบบางอย่างก็เหมือนกับเป็นการสอบหลักสูตรง่ายไปสอบบางอย่างก็ต้องใช้คำว่าตีลังกา38ตลบใช่ไหมมันจะยากอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่ป่ะเขาก็รู้สึกเอ๊ะบางทีข้อสอบยากๆอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เพราะว่าคนที่ทำได้เนื้อหาในเรื่องความเข้าใจจะไม่ได้ก็เรียกอะไรไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่เราจะเป็นลักษณะของการกวดวิชาเพื่อที่จะตอบโจทย์ซะมากกว่า ซึ่งสไตล์ตัวนั้นน่ะมันเป็นสไตล์ที่ทำให้น้องๆได้คะแนนแต่การที่เอาสไตล์การเรียนรู้แบบนี้เข้ามาในเรื่องของระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบเพราะว่ามหาวิทยาลัย ข้อสอบของมหาวิทยาลัยรู้ไหมว่าเป็นแบบไหน เป็นปรนัยไหมคะ มี1 2 3 4หรือ5ให้เลือกกขคงไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นในเรื่องของระดับมหาลัยกวดวิชาเป็นหลักเพื่อที่จะทำคะแนนสอบให้ได้เยอะๆนั้นน่ะ มันไม่ได้ตอบโจทย์ มันไม่ได้สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับการเรียนรู้ในระดับมหาลัยได้ เท่าไหร่นะแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าดารณีเป็นคนพูดนะคะคือมันเป็นสิ่งที่เขาทำวิจัยกันมาด้วย เขาก็เลยเปลี่ยนแนวไปใช้ในเรื่องของการประเมินสมรรถนะ ซึ่งอันเนี้ยระดับประเทศเขาก็คุยกันเรื่องนี้อย่างหนักหน่วงเหมือนกันระดับประเทศแล้วเขาอยากจะขยับปีนี้แต่พอเหตุผลหลายอย่างมันเลยขยับไม่ได้เต็มที่เขาเลยใช้อย่างที่เห็นน่ะเห็นไหมมีการเปลี่ยนในเรื่องของว่าจะเอาวิชาไหนมาสอบแทนไม่แทนทำไมต้องเอาเป็นวิชานั้นวิชานี้คือเขาปรับได้แค่ประมาณนั้นแต่พอขอเราเห็นจุดนี้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เราก็เลยเปลี่ยนแปลงเรื่องของการคัดเลือกตรงเราใช้วิธีการประเมินสมรรถนะเป็นหลัก ปีที่แล้วรุ่นพี่บอก ถ่ายทอดอะไรมาไหมว่าข้อสอบเป็นยังไงบ้างยากง่าย เรื่องอะไรไหมพี่ว่ายังไงบ้างไหมคะ ข้อสอบเป็นยังไงนะ ง่ายเหมือนข้อสอบม.3 ใช่ไหมคะแต่ จำสูตรไม่ได้ ใช่ไหมคะคือบอกประมาณเขาเรียกเหนือคาดก็คือว่าอาจจะคาดคะเนหรือคาดเดาว่าจะ ไม่ ตรงประเด็นสักทีเดียว แต่เรามีพี่เป็นคนกลุยทางแล้วซึ่งก็ให้เรานะคะอย่าเรียกว่าเป็นหนูทดลองเลยแต่เป็นคนที่เขาเหมือนกับ เขาเรียกเป็นรุ่นแรกในเรื่องของการประเมินแล้วทราบไหมผลดีของการประเมินปีที่แล้วทำไมเรายังคงทำต่อเนื่อง ปีที่แล้วคือก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะใช้กลับมาเป็นลักษณะของการประเมินสมรรถนะหรือว่าจัดสอบเองเนี่ย เราได้เด็ก รอบสองเกรดเฉลี่ย จากทุกโรงเรียนนะคะ 3.34 แต่ปีที่แล้ว ที่เราเปลี่ยนระบบแล้วเราใช้ลักษณะของการประเมินสมรรถนะ